สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 3 นะคะสำหรับการจุ่มนะคะ วันนี้ก็เลยจุ่มมาอีกหนึ่งกล่องนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Upside Duck นะคะ เวอร์ชันที่ 2 นะคะค่ะ ตัวนี้หนิงไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ เห็นจากเพื่อนๆที่มารีวิวน้องน่ารักมากเลยอะค่ะ เป็นน้องเป็ดนะคะ หน้าตาแบบเหวี่ยงๆงอนๆหน่อยนะคะ เห็นน่ารักดีก็เลยจุ่มมาสักกล่องหนึ่งดูนะคะ ดูสิว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ตัวกล่องก็นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่จะเป็นตัวน้องให้เลือกจะเป็นแนวนอนนะคะ ที่หลิงอยากได้มากที่สุดนะคะ น่าจะเป็นตัวนี่ค่ะ ตัวเจ้าหญิงนะคะ แล้วก็ตัวนี่ค่ะลูกเป็ด น้องเป็ดอาบน้ำนะคะ ใส่หมวกอาบน้ำนะคะ ค่ะ ก็มาดูว่าเราจะเปิดได้ไหม ได้น้องตัวที่เราต้องการไหมนะคะ ค่ะ เปิดกันเลยเราจะเห็นรู้สึกคำดูว่ามันเห็นชุดเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้เราดูที่ชุดเลยก็ได้เราจะได้ตัวไหนนะคะ ถ้าจับดูเหมือน <laughs> เดี๋ยวเปิดเลยละกันนะคะ จะได้ตัวไหน 1 2 ปุ๊บ <laughs> ได้เป็นตัวปลานะคะ เป็นตัวปลา นี่ค่ะนี่นะคะ เป็นน้องหัวเป็นปลานะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องเปิดน้องดูเลยนี่ค่ะ โอ้ <laughs> น้องตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ใหญ่กว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะคะ น่ารักดีค่ะ หน้าเหวี่ยงมาก ให้ดู ยืนได้ไหม ยืนได้ด้วย เดี๋ยวเรามาใส่ชุดน้องกันนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าดูในการ์ดน้องจะอุ้มแมวนะคะ อุ้มแมวแบบนี้ น่ารักมากเลยค่ะ โอเคค่ะ น้องเป็ด Upside Duck ตัวแรกนะคะ ของหลิงนะคะ ก็ได้เป็นน้องตัวนี้นะคะ ค่ะ น้องน่ารักมากนะคะ ค่ะ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครนะคะชอบนะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Upside บ๊ายบาย